เป็นเลยที่เห็นด่านสูง,เ,งเห็นด่านสูงลากมะนุษยทักกินยานได้ประมาณสองเมตรความสูงจะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุชนตอนนี้เราจะพาทีมงานไปเบื้องด่านสูงนะทุกคนนะัน้งหลายคนยู่มีเคยเห็นนะหากะ เคยเห็นแต่ฟอเข้าข้าวสองคนนี่นะสานุย่ยสาวแป้งสาวเดินเพิ่งยังมีเคยเห็นไผพาไปเบิ้งมือน,นี้แหละทุกคนลเลยเลยปีติตามเบิืงนำกันเลยนะเพราะเชลซอมธรรมชาติมื้อนี้สิงามสัมไตรเลยปีติตามเบิืงนำกันทุกคนเลยไปมาเนี้อันหัยางไปก่อนละสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แน่เด้อทุกคนมีกดแชร์ก็ได้กดตะไลค์ก็พอ Hôm Đây hết còn này Mực này cứ hết này. lại là bây giờ mới từng Cùng Tới mà dòng mét còn xuống ขึ้นไม่ได้เตะขึ้นไม่ได้ขาสั้นทวนเลยยังไปด่านมือนี้ก็ไปประมาณตอนเท่งเทงตอนชิบชิเวนโมงนี่แหละเพราะแดดก็บฮอนถ้าคิดไปหอดใส่ไหมเนี่ยแล้วพักไปน้ำทางถึงเติบนั่นถึงหอนมือนี้เพราะแดดก็บฮอนฮอนแห้งยันเนี่ย กับเลาะด่านในกลางด่านนี้มีหรบมีมีเลยแน่ไปครับสุดยอดเลยเมื่อนี้แต่ก็น่าจะคุ้มอยู่ไอ้พาทุกคนไปเที่ยวต้มธรรมชาติแบบผู้พาป้าดงแถวนี้นะให้เลยไปลุ้นไปติดตามมือนำกันทุกคนเลยลองคดียังไปบทุกคนเลยใหม่เลยนว่าเพียรนะใจนี้แรนกายให้มนุษย์ หมูดเนาะนี่เชาี่เลยเนาะว่ามามีหมดพี่เช้าเนาะหมูดูดเลยหมูดมาักเชงกินน้าทุกคนเยหแห้งหัวยาวมาจะู้เชงดุมลอดทุกคนเูยโอ้หยามาทางนั้นคนหมดื่มน้ำเล้า เราได้เหนื่อยอก,กินมองมคอะขึ้นละข <c oughs> ีนนี้นะแตี๋เขามายังงามคือเก่าออกทุกคนเลยโุดยอดแต้วทุคนเอามาตั้งโชอะไ่ทุกคนเรียแต่คนจะจินตนาการไปนะมางคนก็จินตนาการเนาะก็คือแบบชัดต,ตัวนั้นชัดต,ตัวนี้แบบนั้นแบบนี้นะหลายหลายแนว กินก้อนนี้จินตนาการมิเอาคือสัตว์ประเภทเลยนะทุกคนแต่มันก็งามไปอีกแบบหนึง่งเบิ่งนี่มันก็นงามไปอีกแบบหนึง่งทุกคนเลยป่ะทุกคนขึ้นมาเบิง่งนี่งามไปแบบหนึ่งโอ้โหงานเอาลรงมาตอนนี้ก็ทุกคนเดี๋ยวแต่ทุกคนที่จินตนาการนะบางคนก็นจินตนาการเนาะแบบหนึ่งบางคนก็เบิ่งอ้อเป็นแนืหนึง่ง เราเบิ่งเอาแบบจะคือเฮ่อทุกคนเลยทา้งน้ำมันมีแบบนี้แบบนี้แบบจะคือเฮ่อนะตัวนี้มันนั่งกำตันมันน้ำกำตันบ่ะค,คือคือละอยู่แห้งหลายทุกคนเลยง,งามนาหินก้อนนะัค่อยได้มาตังเบะเบะตังไว้ตอนนั้นนะโอ้เบิ่งดนูนะหินก้อนนะั้นนะแม่ล้านะ มองนี้น่าจะเป็นมองเขานอนทุกคนเลยยามนะ่ะเขาเจ้ามาแบบองบะงบะควายผีเยวไว้นะเพิ่นกำลังน,นอนอยู่นี่แต่ทำเฮ็ดผีเลวไว้คือตู้ไปคือเอันนี้เลยนะเพิ่นมาอยู่เดี๋ยวข้าเพิ่นนอนูนหลังปะเดี๋ยวจะไปเบิ่งเอ้าขอ,อยหยาดข้าวเบิ่งเนี่ยเด้อม,ม,มีผ้ามีเหลือไว้อีนะทวน อมองนอยปเป็นเฮ็ดยังดีเลยซาปาไปเดเลยเช้อคักแน่ยามฝนตกลมหนาวนี่โอ้ยมีญาติเลยทุกคนเลยเอามาอยู่นี่เอาบอลนี้แห้งกระเต็กแบบขาเจ้าอยู่นี่หลายคนเลยนะแถวๆนี้แบบเป็นม้งแมงขึ้ขาเจ้าอยู่เลยนะเนี่ยเบิ่งข้างหลังไม่กล้าทุกคนเลยกดคักแรงอะไรยื่ขึ้นทุกคนเลย ถือว่ากระโมนปีแนวหนึ่งก็ได้ไปจนไพ่ปีแนวหนึ่งนะในย่างออกกำลังกายพร้อมส้มธรรมชาติไปพร้อมทุกคนเลยนี่ยเราก็งามอ๋อเราก็งามเนีกยเลยกินเนี่ยหมดเลยทุกคนเลยอ่ากัญญาออกมาทางหลุมกูนะไก่เลยจะมองเขาอยู่พุละไก่เติบงามเลย เดินกำลังถ่ายฮุบม้านนี้ทุกคนเลยมาฝนกระตกบานนี้หาบลชนก่อนมาลีดากะเด็ดก็เป็นใจเหรออยู่แด็ดเนี่ฝนตกแทนมื่อนี้หาบอลลักลี้นั่นมีหลายด้วมองนี้มันเป็นเอิ่มหินแบบนี้นะเจ้าเกศมองอยู่มองนอนครอบจ้าลงมาหาบาลหาอยู่บลชนก่อนบานนี้หาชนก่อน ก็ย้ายไมอยู่วันนี้ละทุกคนเลยตูุกจะเฮ็ดไว่ได้ลบฝนได้น้อยหนึ่งทุกคนนะถ้าฝนหยากตกก็เหลือละยังเดินทางไปต่อเดี๋ยวชมธรรมชาติก็ถือว่าพอฝนเขาเป็นใจกะบพี่ฟ้าเลยว่ามีเป็นใจกะเพราะมีแมนตาว่าถ้ามันแดดนี่มันสีฮอนแบบคุ้มๆแบบนี้ใครแน่ฝนตกน่าจะดีกว่าแดดอ้อนะยามนี้่นะบาทนี้ฝนก็เริ่มหยาดตกแล้วทุกคนเลยออกมาบาทนี้ ฝนตกมากอ่ะอากาศดีทุกคนบัดน,นี้มีฮ้อนมีหนาวก็อพอดีอากาศกับบานเดินทางตต้เฮ้ากับป่นี้ทุกคนเลยเอาฟ้าก็คึมทุกคนเลยนะเมฆฝนตกมาม,มืดฝนทุกคนเดินทางตต้ไปบานนี้ทุกคนเลย ฝนกระลึกตกก็ไม่แล้วบาทนี้เลยแบบแก้มฝนไปเลยบาทนี้ทุกคนเลยฝนตกดีกว่าฮ้อนฮ้อนแดดชายช่างฝน,นนี้ว่าปียางมันหนาวอันนี้ใครแน่ไปได้ยอยู่ไปบาทนี้แห้งอมากลางด่านทุกคนเลยฝนแห้งตกแห้งบาทนี้โอ้งานเอาไปเดี๋ยวชนกินพักเลยบาทนี้เอา้า เนี่ยเลยกับเป๊ะแล้วบันนี้ทุกคนเลยกว่าสิได้แต่ละคลิปไปทุกคนได้เบิ้งนี่ปุ๊ความทุกข์ทุกคนเลยชนหินเพื่อชนหินมันถ้โหาน้าฝนตกแห้งวันนี้ตกแห้งเต็มทุกคนน่ะจุดน้ำไหลน้ำนะ ้หลายมาตากอังดานเนาโอสนุนไปลิ้นนำเลยทุกคนเลยพูว่าหอนนะไเดินลุงนก็นอนคักไปนะเอเอาเอิ้มหิดเฮ้ากันยังเป๊ะอยู่ฮาไม่ได้เอื้อมหิดเท้ามาสนปุ่มไม้แทิงนี้น้อยน้อยหอนบอ ปาบานี้ทุกคนเนก็มีหยาดละบาานี้จ <c> น <oughs> น้ำไหลเลยแถวนี้นะนี่เลยว่ะไปมันฝน,นตกอ่ะ <c oughs> จัางน้ำไปเลยนะแค่คนไปมันนี่นะนีะ <c oughs> น่เลยว่ะตกกินนี่มีหอดพ่อสองสามนาทีนะคนเลยน้ำนาโ <c oughs> อ้โคนไหล <c oughs> <c oughs> ตก ตกะน้อยเดียวเท่านั้นนะเนี่ยน้ำนะก้นไหลายเลยน้ำโต๊ะคนทุกคนเลยฝนตกที่นี่นะฝนตกเป็นแห้งนะฝนตกเป็นคลอยนี่ก็มีน้ำโต๊ะทวนเลยคำฮอดคำฮอดมันจูบข้าเศร้าน้อยหนึ่งคนพักพักเศร้าทำเอื้อมหินปูแห้งงาขึ้นมาฝนตกแห้งทวนเลยแห้งเขาแห้งเฮาจุดน้ำ ว่าแถวกลางดานนี้น้ำไหลสะเลยมีห่อน้ำตกน้ำฝนตกที่นี่นะเพรมันหลายลมหนาวก็เริ่มพัดมาละบาดนี้ไอ้เหี้ยไปหอดอกบ่อไมนี่ทุกคนเลยงั้เลยก็ไปดูนไปติดตามมืนงน้ำกันทุกคนเลยมันก็ยอดตกลด้วยแดดอ๋อบานนี้เบ้าคนงามเลยอากาศบานนี้ทุกคนเลยคนก็ยาตก,ก <c oughs> มันเทียมหอยเดิ<อ>นทางต่อไปนี้เอาก่ะ งงงาามน้ขหลัเมื่อกี้สนอยู่หินก้อนนี้นะฝนตกเมื่อกี้นะบรรยาตกเขาทีได้เดินทางไปต่อวนี้ควรเลยเคยห่อน่าด่านสูงเขาไปมากเกือบห่อนะนะแต่อย่างตั้งนาเอานีน้อยหนึ่งก็ห่อนนะมือแห้งทวนเลยฝนกต็ตกตะกี้วตะตกพอไบบเพื่อมันเย็นมันตกมานี่แห้งขนาดเต็มเตะจนหนาวเลยต่อน,นี้ทวนเลย บานย่างเต้าเหาอะาารออับฮอร์ที่เ็อหอยบานนี้ทุกคนเลยเนี่ยวมองนี้ได้เลยนะชนชุดมันยิ่งมองนั้นแห็งง่ามบานนี้มาย่างนี้ฝนตกแมบบ่ฝนตกข้ามลงไปแล้วขี้หินมันนะครับขี้หินนะฝนมันทึกกับขี้หินแล้วมันเป็นอายอายฮอนขึ้นมามันเป็นควันนี่โอ้สแปรยครับของเรา สุดยอดทุกคนเลยมาเบิงบ้งเบลอยังสูงยังเสียวงามคือเกา้าแถวนี้มือนี้แห่งงามเฉพาะมือนี้นะมีหมอกมีอันนี้แนะ่แห่งงามทุกคนเลยเบลอแบงงามบ่งามจนจานจะแปบงวัทุกคนเลย พราะมันสูงแห้งอะไรเลิกพร้อม,ม,ม,มาทางหลังเราเนีนมันเป็นแบบควันที่แปลว่าฝนตกมาทึงกงับร้านหีน่นหอนนะเพราะตอนเทงเทงแล้วมันแดนออตอนเด็ดแต่ว่าฝนตกมาห้ามก็เลยเป็นแนวนี้นะเลยมีหมอกอยู่ทางหลังเรางามเลยทุกคนเลยคือฝันเลย Oh, บรรยากาศก็ดีเลยคุ้มคาในการมาทุกคนเลยเป็นเลยที่เห็นดาดทรงเห็นดาดทรงระฆังมาหนุ่ยคากินยานเมื่อจนงามเลยทางนี้นะแบบทรความสะอิดเป็นดาสูงเราก็ได้เห็นหอดแล้วทุกคนเลยได้เห็นว่ามันยิ่งามคือเก่าทุกคนเลยแต่ว่าฝนตกเนี่ยวันนี้มีกาลงไปคือแถวนี้มันนะยันมืนยันมืนญาบลาดเนี่ย อ่บาบบดนี้เอาไปจะได้ย่างกับมือบอนเท่านั้นเแล้วก็นอาเราเบิง้งขี้หินแถวทําแถวนี้แหละทุกคนเลยบ้าแบบนี้หอมือก่อนเอาไปย่างมือน้ำท่ากันเลยอ่าเบิ้งฮันเบิ้งนิวธรรมชาติชมธรรมชาติมือน้ำทางทุกคนเลยทางนี้ให้งามบบดน,นี้ทุกคนมันเป็นหมอกควันงามเลย นางกบมือไปเด็ดนอกสามทุกคนเลยแต่ก็ดีคือกันยังมีหนาวอุ่นแน่เมือบางที่กะเมือาบางถ้ำทุกคนน,นลยค่ะเชื่อทางก็ได้ปพาทีง,งานนะไปบางถ้ำปุงหยานะพาไาน,นี่นี่เอามาทอดถ้ำปุงหยานะพาทีง,งานนะลงมาเบอร์พาิีง,งานนะมาอีกก่อนยังเราเดี๋ยวลงพร้อมเดียวนะทาเขาก่อนด่านหาทางนี่กะมื่กี้ไก่ มาครับพน้าดอนตอนนั้นก็ลืมทกนลืมทางเยไม่ดีขึ้นพูเนีขึ้นมาหลังทำทุกคนเลยพอไปลินด์ดูมกี้นะดูพวกกายทุกคนปาผู้พานั้นกลายพรมโคนเอามาขบนะเดี๋ยวโลกงบานทุกคนเลยนี่เราปลาทำกัีกม ทำปุงยาานี่ดำเป๊ะรอานหาทางเฮืงเติบนี่ใหอดมาทำนี้ทุกคนเลยโคตรง่าตัวเาขึ้นกินนีหลังทำนะนี่าทำโคตรญ่ายเลยมาทำปุงยาท่านาทำปุงยาทุกคนเลย เคยมาด้วยแต่ว่าทีมงานยังไม่เคยมาก็เลยพามาเบิ้งเต่าปุ้งหย่าเขาเจ้าตัวนี้แบบนี้ใหญ่เลยว้าทุกคนขึ้นไปเบิ้งทั้งเิงบบนี้เอาสินี้เอาคนเนีในเบิ้งเนาะบางคนก็ยังมีได้เบิ้งว่าเขามาเบิ้งใหม่ในเดี๋ยวกะทุกคนเอาไปเบิ้งบบบนี้นี่เทั้งๆก็กว้างทุกคนเป็นห้องเป็นห้องอยู่เลยนี่ ไปดานสูงประมาณสองเมตรได้นี่ล่ะส so ุดยอดนี่เอามาได้นี่ละเอามาได้อีกทวนะลยฟางฟางเปโลมาทำมุ่งหยาครับผมเป็นตัวนีเนาะสิงห์ก้อน ก็ได้มาห่อเลยทุกคนเลยป่าทีมงานน้ำมอจำำพึงยาเมยยูทูบคนได้ซ่อมด่านนาทางขึ้นมากะไกลเติบเล่นนุ่ยงามมาหนุ่ยความสูงเอาไปด่านทําทุกคนเลยมึงสูงนะนี่ก็เป็นีห้องนึ่งสามสี่ห้องนี่

คลิปมาจะก่อจบน้องเมงเท่านี้ขอบใจที่ติดตามและหับมส้มพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจ